Resume our next experiment.
โอเคสวัสดีครับอยู่เกม Eternal Return นะครับ
Let there be glory to the pawns who reach the end of despair.
นี่กับตัว ละครที่ชื่อว่า Li Dailin นะครับ
경기가 시 작 되었 습니 다.
연 못 바 닥 에 술이 잠 겨 있다 던가 하진 않 겠 지?
선 수 님, 멋 진 활 약을 기대할게요.
Find the materials you need here.
꽃술도 참 맛있는데. 적당히 이걸로 하자.
Go to the fire station.
낮잠 잘 만한 병실이나 찾아볼까? 뭐가 들었지?
โอเค
새로 운 술이 있 는 곳 으로 가보자.
Fire Station สถานีดับเพลิง
적당 히 이걸로 하 자.
Here are the materials you'll need.
음, 이제 좀 물건처럼 생겼네. 이런 건
โดยตัวละคร Li Dailin เราจะอัพ W ให้เต็มก่อนครับ
또 처음 보는 걸 지도?
เพราะ W เป็น skill ที่สำคัญต่อ Li Dailin มาก เพราะเป็นเกี่ยวกับ stamina ไอเรื่อง อ่า พูดไงดี มันเหมือนกับ
더 만 들 까
Time to head to the
อืม
말 까?
police station.
ไอ skill หลักอะนะ
제대로 된 걸 만들어 버렸 네.
โอเคครับตอนนี้เราขาดแค่น้ำ
모처럼 제대로 된 걸 만들 었 네.
เดี๋ยวเราตีหมูเอา ตัวละคร Li Dailin เป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ฝึกได้
성가시 네. 귀찮게 했으니까.
ตัวละครที่เล่นง่ายมากเลย เพราะเดินแค่สองจุดก็คราฟของทั้งหมดเสร็จ แล้ว
You have some food ingredients.
제대로 된 물건을 들고 싸우는 염려 만인지.
How about preparing a meal over there?
ครับ แล้วก็กินเหล้าไป
야!
움직여도 맞출 수 있어. 이게 진심이 담긴 화살이야.
นะครับ เป็นตัวละครที่บูลลี่คนอื่นง่ายด้วย
학교?
กี่คนวะน่ะ
화살 대충 피하면 되지 않을까?
움직여도 맞출 수 있어.
아군이 킬 점수를 획득하는데 성공했습니다.
하!
โอเค เป็นตัวที่ skill mobility ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้ง skill Q แล้วก็ skill ulti ที่
어우, 이건 좀 편하 네.
dash ไปหาฝั่งตรงข้าม ทำให้เข้าง่าย แล้วก็ออกง่ายมั้ง
오, 우리 팀 상당히 잘해주고 있는
말
แล้วก็มี
데요?
관역상으로는 곤 란 한데.
skill slow ด้วยนะครับ มันทำให้ตัวละครนี้เล่นง่ายมากครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งหัดเล่นเกมนี้
이제 좀 물건처럼 생겼네. 성가시네.
โดยตัวละครของ Li Dailin นะครับสามารถเล่นได้ทั้งสองสายคือสาย กระบองกับสาย
Curious about the frost in the sky.
ไม่ใช่สายกระบองดิกระบองสามท่อนนะครับ กับสายหมัด ส่วนแล้วแต่คนนะครับว่าจะเล่นวิวอะไรกัน ส่วนตัวผมชอบสายหมัดมากกว่าเล่นง่ายดี หินดิ ไอเซคครับเดี๋ยวเรารีบคาบเสื้อแล้วรีบไปหาเพื่อนดีกว่า
Did you get any special material?
อัพ W ให้เต็มก่อนครับ
There's an item that it goes well with.
와, 이걸 팔면 술을
แล้วก็อัพ E ต่อ
몇 트럭은 사겠는
Life has spawned.
E นี่จะเป็น
걸?
skill เอ โอ อี นะทำให้เรา
술 좀 가 지고 있 어.
ทำ damage หมู่ได้ดีขึ้น ตอน fight แล้วก็เอาไว้ slow ศัตรูด้วยนะครับ
어우, 이건 좀 편하네. 다니까.
มาสิบสู้ได้ไหมเนี่ย
적당히 잘 고르 면 귀 찮은 일 없 이 쉴 수도 있 겠 어.
This area is about to become a battle zone. If you don't want to get caught up in the fight, leave now.
โอ้ตาย ตายหมด โอ้โห
Think about where you want to go.
광혼의 힘,
ต่อ
불같은 명예가 보여 요.
아 군이 kill 점수를 획득하는데 성공했습니다.
โอ้เราเก็บไม่ได้นะครับ
좋아 요. 우리 작전대로 흘 러가고 있습니 다.
โอเคแมตช์ต่อไป โอเคครับสำหรับ Li Dailin นะครับโดยจะมีอยู่สอง build คือ build นักชักคุก็คือกระบองสามท่อนสองท่อนแล้วกันอะมันคือกระบอง แล้วก็ glove ที่แปลว่าถุงมือนะครับโดย บิวจะมีบิวกระบองครับเดินเยอะสุดก็สามที่หรือสองที่ก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมจะเล่นเป็นสายหมัดมากกว่านะชอบสายหมัดมากกว่าเพราะ skill skill mastery อาวุธใช้ง่ายกว่านะครับ แต่กระบองมีข้อดีอย่างนึงคือชาร์จเป็นเส้นตรงถ้าชาร์จนานขึ้นเนี่ยมันจะ stun ศัตรูนะครับ ทำให้บางกรณีถ้าเป็น fight แนวตรงเนี่ยจะทำ damage ได้เปรียบมากกว่าเพราะ stun โมด้วยแต่ผมไม่ชอบนะครับกดไม่โดน ถุงมือแม่งง่ายดิ เกิดตรงนี้ warp ใกล้สุดคือตรงนี้นะครับ
경기 가 시 작되 었습 니 다.
연 못 바 닥 에 술이 잠 겨 있다 던가 하 진 않 겠 지?
선 수 님, 멋 진 활약 을 기대할게요.
Look for the materials you need here.
ยิงเราไม่ต้องเข้า warp ก็ได้นี่หว่า
적당히 이걸로 하자. 꽃술도 참 맛있는데.
เราเดินไปเลยนะครับมันอยู่ใกล้ๆนี่ลืมไป
아, 뭐야. 술집도 다 문 닫았어?
ลืมไปตัวเราไม่ต้องใช้น้ำ
이제 이 거리에 술꾼은 없 겠려나?
Find what you need here.
뭐가 들었지?
คามิโล รีบไปนะครับเดี๋ยวโดนสัตว์
모처럼 제대로 된 걸 만들었네.
เขามีอาวุธอะ
더 만들까 말까? 모처럼 제대로 된 걸 만들었네. 이런 건 또 처 음 보 는 걸 지도?
เขามีอาวุธนะครับเมื่อกี้เขาเลยซัดเรา เนี่ย ตอนนี้เรายังสู้เขาไม่ได้
모처럼 제대로 된 걸 만들었네. 제대로 된 물건을 들고 싸운 지 몇 년 만인지. 쓸만하지 않을까?
โอ้หลายคน เยอะจังเลย ขาดเข็ม
연못 바닥에 술이 잠겨있다던가 하진 않겠지?
เราขาดนะครับเดี๋ยวเราค่อยซื้อเอา เดี๋ยวเพื่อนตายแล้ว
쓸 만하지 않을까? 이런 건
Cook something over the campfire.
또 처음 보 는 걸지도?
It will help you restore health.
ถ้าอยู่คนเดียวเราสู้เขาได้นะแต่ลืมลืมดูสีครับ คาบอาหารไปก่อน
아군이 도착했습니 다.
이 제 좀 물
ตัวเราไม่ต้องการ
다 시
건 처 럼
น้ำ
싸우러 가 보.
생 겼...
ไปดูก่อน
싫어요. 으야야야야야! 경찰입니다. 피할 틈은 주
ไปไหนไม่รู้ละพาไปหาเพื่อนดีกว่า
이 제 와서 기대 할 것도 없어.
เพื่อนโดนดู โอ้ไม่ทัน ขอไปหาเบียงก้านะครับ
곰 같은 게 날 밟고 가는 건 아니겠지. 모처럼 제대로 된 걸 만 들었 네.
โอ้ลืมอัพ ลืมอาภาสิ
You've collected enough credits to upgrade your tactical skills.
안식의 시 간 입니 다.
어 우, 이 건 좀 편하네.
까꿍.
제로
심하게
만들어주마.
미운
떨어지는 게 좋을걸. 내 차례인가?
โอ้ ตายอยู่ดีนะเพื่อนโดนระเบิด
태우고 벤다.
찾았네.
โอ้แต่ปกติ
떨어지는 게 좋을걸.
ตายอยู่ดีครับเพื่อนโดนระเบิด ติดหัว
이게 내 분노다. 이게 내 분노다.
เราน่าจะอาติหนีนะเมื่อกี้
줄 알았지?
แต่นี้ไม่น่าทัน
그냥 술이나 퍼먹고 잘 걸.
Here.
หนึ่งจุก
아, 뭐야. 술집도 다 문 닫았어?
이게 내 전력인가?
내 화살을 속일 수는 없어.
ตีแม่งเฮีย
아, 귀 찮은 짓을 벌여버렸 네.
เพื่อนมันน่าก็
엄청 지루했던 기억뿐이야.
따끔할 텐데, 단 따끔할 텐데.
아무데나 앉아도 되려나?
ไปไหนแล้วเนี่ย
좀 따끔할 텐데. 어때? 어딜 가시나? 이리 와, 받아라. 이번엔 이거다. <laughs> 따끔할 텐데.
โอ้ตาย
멍 좀 내줄까?
ยูกิกิบคาร่าสู้เพื่อน
어 디 술 숨겨놓은 데 없나?
연습을 보여드리죠. 방어 긴급 진화합니다. 움직여볼까요?
ไปเถอะเพื่อน
더 만들까 말까?
ปล่อยสักกันไป
차가운 고통을
ปล่อยไปเถอะ
캐치. 난 준비됐다.
움직여볼까요?
던져주마.
움직이지 마세요.
영원한 건
주변 상사의 길을 잡는다.
꼭 귀찮게 굴 말이야.
알아요? 이제 좀 알겠어?
걸지 말아요.
완료. 차가운 고통을.
โอ้ตาย
움직여도 무시하면 안 되죠? 보여줄게.
อ๋อดาบไฟ แพ้ไฟได้ยังไงนี้ตายหมดแล้วเนี่ยว่าแล้ว
이건 좀 편하
มีคนจริงด้วยวะ
The battle zone has been activated.
네.
Now you must fight to the death.
โอเคดีนะเพื่อนเขาเราเราเข้ามา
더 만들 까 말까?
ทีมเดิมเลย
환상을 본 적 있나요? 영원한 제가 공격처럼 보여드릴게요.
โอ้โดนหลับ
뭐라도 꽉 선물을 가지고 정 말 그 정도인가요?
마음에 들어?
영
ไม่ตาย
보여도망가려고? 저쪽이야. 빗나갈 리 없어. 내 화살을 속일 수는 없.
น่าตัวนี้
추적하고 밀릴 거라 생각했나요?
โอ้โหเราโดนหลับอะเชอรี่โหไม่คนเยอะสัตว์เลยเกิดอะไรวะเนี่ย <coughs> ตัวไหนก็มีคนนะครับแวะเชอรี่แม่งซื้อของดีกว่า
아군이 도착했 습니다.
사 살 대 충 피
다 시
Alpha will be here
하
싸우러 가
soon.
면 되 지.
볼 까 요?
ทิวครับเสื้อก่อน
눈 좀 붙이고
이런 골 목길 일수록 사람이 드
Need any special material?
เออ
문 법 이 지.
There's an item that I pass well with.
เอ้า
성가시네.
ครับเสื้อจะครับเสื้อแต่ซื้อมิทิวรับทราบเลยครับกดผิด
아하, 몸이 기억하고 있네.
A meteorite is about to fall from the sky.
술 숨겨놓은 데 없나?
หนี
지나갈게요.
아무데나 앉아도 되려나?
흔한 패턴이군요.
다가오지 말아요.
이
선택했으니까. 뭐가 들었지? 어디 술 숨겨놓은 데 없 나?
มีคน เฮีย
이제 이 거리에 술 좀 없긴 하나?
움직여볼까요?
자, 갈 수 없는 곳이 늘어났는데요. 조심해야겠죠?
말아요.
자, 지금부터 급속 재생은 불가합니다.
โอ้โหเพื่อน
레디?